ครอบครัวของเขาและเพื่อนของเขาไม่สนับสนุนเรา ห้ามเขาไม่ให้กลับมาแบบนี้กลับมาแล้วเดี๋ยวนะ แบบนี้กลับมา แล้วไม่ได้แบบถาวรแล้วใช่ไหมคะโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณใจเย็น เทคนิคการปรับเพื่อนของเขากับครอบครัวของเขาเราอัปเดตวันที่หนึ่งนี้นะนะครับคือสั่งจิต ครอบครัวนะครับ ความรักนี่มันมีหลายมิติครับที่มันมีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องของเราสองคนมีปัญหาเรื่องของ การเงินนะครับและส่วนหนึ่งมีปัญหาเรื่องครอบครัวของเขาไม่ชอบขี้หน้าเราเพื่อนเขาไม่ชอบขี้หน้าเราที่ทำงานของเขาไม่ชอบขี้หน้าเราอันนี้เดี๋ยวครูสอนวันที่ หนึ่งเมษายนเมษายนนี้นะครับก็คือคอร์สสั่งจิตชีวิตครอบครัวการที่คุณจะมีครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องเจอสิบเอ็ดอย่าง สิบเอ็ดด่านครับ นะครับนะส่วนด่านแต่ละด่านเจออะไรบ้างอันนี้ไม่บอกเดี๋ยวไปอัปเดตกันในคอร์สนะครับ ไม่ว่าคุณกับแฟนจะรักกันมากแค่ไหนถ้าพ่อแม่แฟนไม่ชอบหน้าคุณความรักของคุณ ต่อให้รักกันแค่ไหนก็ไม่ร่มเย็นครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับพอผ่านเรื่องของพ่อแม่ของเขาเดี๋ยวจะเจอญาติของเขาครับพอเจอญาติของเขาอ้าวเดี๋ยวเจอเรื่องของพ่อแม่ของเราครับอ่ะพ่อแม่ของเรารู้ว่าเอ้ยพ่อแม่ของเขาไม่โอเคกับเราพ่อแม่ของเขาของเราก็จะเริ่มสั่งเลิกนะครับอ่ะคราวนี้พ่อแม่ของเขาอ๋อนี่ครอบครัวของแกสั่งเลิกลูกก็เลิกกับมันครอบครัวมันไม่คบก็เราไม่ต้องคบเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันลูกเลิกกันเลิกกันนะครับอ่าก็เหมือนกับละครเลยครับคราวนี้นะก็คือเกิดศึกสองตระกูลครับคราวนี้นะยิงกันอ่ะไม่ใช่นะครับ <laughs> นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอปัญหาเหล่านี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยทางแก้ทั้งหมดนะครับเราจะสอนกันวันที่หนึ่งนี้นะครับ